มนเอาแบบไหน น้ำมนต์น้ำมนต์เอาแบบเลอเอาเอาโค้งบ่
อ่ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสาม
มิวเอาแบบไหนมงมนยกขึ้นดู ยกให้ <laughs> เอาอันนี้ไปกับข้าวเหนียวบ่นึ่งข้าวเหนียวเฮอบ่เดี๋ยวป้านึ่งข้าวเหนียวให้
กินก่อนลำหรือลำก่อนกิน
อืม กินก่อนลำบ่
นานไหม
นานบ่เพราะว่ามือมือก็ต้องนึ่งข้าวสะก่อน
ไม่ค่อยอยากกินนาน
นึ่งข้าวฮ้อนๆฮะ
ค่อยอยากกิน
กินนานบ่โอเคจ้ะ
ตำข้าวปุ้นกับโครงไก่ไหม
เออโอเค
ตำเสร็จนะเดี๋ยวตำให้ ได้นะ
ตำเสร็จก่อนแล้วก็นึ่งข้าวด้วยกันเลยกินพร้อมเลย
โอเคเดี๋ยวตำซั่วให้ลุงป้าปลาร้านัว
อ่าตำกิน
เดี๋ยวจะตำซั่วให้ตำซั่วข้าวปุ้นให้มีข้าวปุ้นอยู่ ถ้าเขาไม่รักกินก่อนนะไม่ใช่มีผู้ใดรักกินของข่อยแล้ววะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครกิน
เออเดี๋ยวตำซั่วให้ เดี๋ยวลำเสร็จเดี๋ยวมันตำ
กินกับโครงไก่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆตอนเย็น
โอ้ค่อยลืมคิดเผื่อพี่ก็เลย
ฮะ
พี่ก็อยากอะไรอยากกินเนื้อ
พี่วะ
ข้าอยากกินโค้ง
อ๋อ แต่พี่ก็กินด้วยนั่นแหละ พี่ก็ชอบไก่อยู่ อร่อยไหมจ๊ะคนสวย อร่อย
กินซื้ออะไรน่ะ อะไรวะโอ้ยจะรู้ภาษาไม่มีว่าเงี้ยอะไร
ซื้ออะไรนะหมิว
ไก่เหรอ ไก่นั่นนะส่วนไหน ให้สี่สิบทำไมทอนสามสิบห้าบาท
ส่วนน่องน่องไก่
กินไก่นะจะว่าขา
พาไปคนละครึ่งให้มันหมด
อ๋อ
แล้ว
สวยไหมต้นคริสต์มาสเรา
ตั้งที่
สวยมากเลย ไฟหลากสี
มาต้องเรียนนี้อยู่นะ
เออ อยู่อย่างนี้ สวยมาก
ใส่ลุง
อืม
ต้นคริสต์มาสหรือเป็นใส่ลุง
อ๋อต้นคริสต์มาสเป็นสายลุงคริสต์มาสสายลุงก็พูดถูกเลย มันเป็นแบบสายลุงจริง ๆ มันเจ็ดสีใช่ไหมลูก
สายไฟเราก็ไม่ถึงว่ะสิ เอาไว้ตรงนี้
ใส่ไปหนูจะ
คนละฝั่งเลยนะคะ
ไหนลวดไม่มีใครตัดได้นะ
ไม่คือเอามาเสียบดูซื่อๆเดี๋ยวก็เวลานั้นเขาก็ย้ายปลั๊กไฟมา
ไม่ไม่ก็ต้อง ต้องต้องเสียบด้วยกัน
เออเอออาจจะได้
นั่นนั่น
มันต้องมีปลั๊กมาเพิ่ม
ไปยืนยืนถ่ายรูปหน่อย
แต่ป้าที่บ้านก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ้วนไปปะอ้วนมันอ้วน
เออตรงนั้นนะลูกสวยเอาเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆ
ไม่เราเราไม่งั้นเราก็ขยับมาใกล้ๆกันก่อนเออนั่นแหละแบบนั้น
เออตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงเราก็มัดเป็นจุดๆไง
ยิ้ม
ไม่ให้มันไม่ให้มันรั้งกัน
สวยมาก
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ทีมเรานี่สุดยอด
สวยก็อยู่สองคนแล้ว
ไม่งั้นเราก็ขยับไปใกล้ๆก่อนหาปลั๊กไฟได้ก็
เสือเสือเสือหัวหัว
ขยับมาใกล้ๆเสียบไว้ก่อนแล้วก็หาปลั๊กไฟมาใส่คนละอันไง
เสือแล้ว เสือจะขึ้นบอก
เออ มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
อ่ะเสือขึ้น
เอาให้ได้ตำแหน่งนี้ที่ตำแหน่งมัน
อ๋ออันนั้นมันอันนั้นมันต้องเอเออันนี้ลงมาอีกบ่ มันเป็นยาค่ะมันเป็นรันรันรันลงมา
เออ
อืม
ก็มาไว้ตรงนี้
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นให้ตำแหน่งนี้เลย
แล้วก็ขยับตรงนี้มา ขยับมาได้อีกไหมไม่ได้
ให้มันดูเออ
ฮะขยับได
ไฟ
ให้หลอด้ไฟมันเป็นที่ที่ปุ่มนะ
ขยับเข้ามา
เออ
เออไว้ตรงกลางอะนะ
เออ
ไม่งั้นปลั๊กไฟมันจะไม่น่าลองลอง
ตรงกลางได้ได้
อืม
เรา
อืม
จะได้ลองคู่
ถ้าเราหาปลั๊กไฟได้แล้วก็
เราจะได้ลองไว้คู่กันเลย
ใช่
จับปลาออกมา
เอามาข้างบนเหมือนเสือ
มันไม่รถ มันไม่ออกไปหรอกลูก มันกลัวรถ
อืมอืม
เยอะยาวไหมอ่ะ
จะปลามันออกมา
ยาว
อ่า
หา
มาเยอะ
ออกมาไม่เป็นไร
ก็ต้นคริสต์มาสก็ติดไฟ
จะปลามันออกมา
นะหนูไปดูดูหนูไปดูเขาเดี๋ยวไปยืนดูใกล้ๆลูกปะ
นี่ไง มันเหลือเฟือเลยอ่ะเอาเสือขึ้นไป
อันนี้มันแตกใช่ไหม
ใช่ แตกแล้วมันตก
นี่ไงก็เหลือก็พันนี่ไง
ตกแตก
พี่เสือ พันนี้
เออ
อืม
ป้าบอก
ได้เอาแค่สองเส้นก็ได้
พันมาเหลือหมุนไม่มากกับพันอันนั้นน่ะมันมันห่างนะมันทีทีเอาให้มันทีที
เอาลงมาลงมาก่อนเอยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ต้องเอาลงมาก่อนแล้วก็เอาเก้าอี้ลงก่อนจะได้รู้
อืม
อ่า
พันพันที่
อ่ามายกเก้าอี้ลง
แอะ
เอาเอาเก้าอี้ลงก่อน อ่ะ ช่วยกันช่วยกัน
ยก ยกเก้าอี้
ไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้ไม่ต้องไป
เออ
ไม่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 
บังป้าย
จะฟันได้ก็
มันเสียบปลั๊กไม่ได้ลองปลั๊ก
อ๋อมาลองปลั๊ก
เอาลองปักลองปักอ่ะหันกล้องหันกล้อง ทีมงานหันกล้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียบ
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสายสายออกสายสาย
เออ เออความจริงหมุนนี่ก็ได้นะไม่
สายนะ
เอาเอา
ต้องใส่ขา
เอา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 
อ่าหมุนนี่
ขยับ
เอา
หน่อยเสือ
ของแม่ดาเข้ามา
เอาเอา
อ่าทีมงานหันกล้องแล้ว
ทีมงานทีมงานเสียบลองไปดู
แล้วก็
เร็วอุ้ย
แล้วก็อันนี้โค้งโค้งไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โค้งก่อนพี่เสือ
เป็นไงไอเดีย
อะไร
โอ้โห สุดยอดเลยงานนี้
พี่เสือโค้งอันนี้ก่อน
เห็นไหมความคิดทุกคนก็เนาะ
เอา
โค้งอะไร
เอ
เสือถึงบอกว่าให้ให้ทุกคนมีความคิด
้ย ใช่ให้ทุกคนมีความคิดนะ
โค้งโอโปก่อน
เห็นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเพราะเราแค่ลองเฉยๆเราลองไปเฉย
สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยนะคะจ้ะ
ไม่โค้งบอก
ๆเราลองไปเฉยๆจะโค้งทำไม
ลองไฟนะคะ มาลองไฟ
เอาขอตั้ง
สำเร็จแล้วไปหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณนามิโกะ
เออ เร็ว เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว อุ้ยเราไปดูผลงานของเรา
นี่นี่
เออนั่นไงเราก็ขยับเข้าไปหากัน
เอาเอาเราก็มาดูผลงานของเรา
เร็วเร็ว
เอาเสียบพร้อมกันได้ไหมล่ะ
แต่ก็ยังหา
ได้นี่ไงก็ต้องขยับมา
ไหน
แอนนั่นน่ะปัก
มา
สวัสดีค่ะ
เพียนขยับฝั่งนี้ไปเลย
มา
เดี๋ยวจะขยับให้
เรียบมา
มัน
เออ
ขยับไปขยับไปขยับไปนะ
เอาหนึ
เอ่
ง
อ
สองพร้อมกันพร้อมกัน
สอง
เอาเสียบข้างนี้ด้วยสิ
เอา
ต้นนั้นต้นสูงต้นนี้ต้นเตี้ย
พร้อมกัน
มัน
เฮ้ยแต่ไฟถ้ามันไม่เหมือนกันนะ
หนึ่ง สอง
คนละสีเหรอ สีเดียวกัน
อันเดียวกัน
นะ
สีเดียวกัน
เอามันทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่ มันหลวม มันหลวม
มันหลวม
โอเค
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเฮ้ย
เลิศ
ดึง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 
เลิศเลิศเลิศ
ดึงดึงเอารับรับ
อ้าว โอ้นี่มันจะสว่างถึง
อ่านะอ่าพายิ้ม
ปลักมันปลักมันหลวมปลักมันหลวม
นี่เลย ฮะ
ปลักมันหลวม
แก้วแก้ว
อืมเดี๋ยวมันหลวมจริง
แต่ค่อยว่านะถ้าใส่ให้มันถี่ๆอีกหน่อย
รูมันหลวมเหรอ
รูมันหลวม
อ้าว
อืม
ปลักมันหลวม
อืม
ขึ้นขึ้น
มันหลวมจริงๆ จริงๆเฮ้ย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 
คริสต์มาสคริสต์มาสอะไร มันเพลงร้องเขาร้องเพลงยังไง
เอา
อ่ะ
คริสต์มาส
ตะกร้าเข้าไปทำไมนี่
ใส่ให้มันถี่ๆให้มันหมด
Jingle Bell เหรอ
อ้าวมันหลวมอีกแล้วเสือมันหลวมอีกแล้วอ๋อ
ต้นไปเลย
นั่นแม่ไปใน
มันทับ
อ๋อมันกระพริบ
บ้าน
มันไม่ใช่รวม
อ๋อ อันนี้แบบ
มันอยู่ที่การตั้ง มันมีปุ่มตั้งไฟนะ
เออมันมีปุ่มกด
อ้าวเดี๋ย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 วปุ่มมันอยู่ไหน
เราตั้งให้ไฟมันกระพริบตลอดหรือว่ามัน
ไปในบ้าน ไปในบ้าน
เดี๋ยว
เอาที่เรือนะโค้งใส่
ดับดับติดติด
เดี๋ยวปุ่มมันอยู่ไหน
ป้าย โค้งใส่ป้าย ก็ต้องต้องขยับอีก
มันมีปุ่มเออ นั่นแหละปุ่มตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยปลักปลักหลุดแล้วเสือปลักของเราหลุด
ก็แกบอกให้โค้งนู่นถ้าเรือ
อ่ะแล้วเจ้าเสียบยังไงปลักหลุด
มันหลวม
โค้งไปนู่น ไปถึงบ้านป้าอ้วนนู่น
มันตึง ไปในบ้าน
ฮะ
มันมีปุ่ม
ไปเสียปลั๊กเอ้า เราจะเราจะลองปุ่ม
เสียบปลั๊กอะไร
ปลั๊กมันหลวมปลั๊กมันหลวมสายมันแน่น
มันมีปุ่มกระพริบกับกระปุ่มติดตลอดนะ มันมีเลือก
เอ้า นี่ไงอืม
ตะกร้านี่เอาไปเข้าเฟรมทำไม
ไฟเนาะ
โอ้ยตะกร้าอะไรเนี่ย
เสียบของเราก่อน
เอาเอามาลูกเอามา
เสียบของเราก่อน มันตึงนี่
ตะกร้าเข้าเฟรมจะได้หาง่าย
ดึงก็ ถอดไอ้ตัวเล็กออกก่อน เราลองไอ้ตัวใหญ่ก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหมุนก่อนนี่ไง
เปิดดูในคลิปเอออยู่ตรงนั้น
นี่ไง
เออเนี่ยปุ่ม
เอง
นี่ไง
กระพริบ
นี่ปุ่มปุ่มไม่กระพริบ อันนี้ปุ่มกระพริบเด้อ
เอออันนี้ปุ่มกระพริบ
เออกระพริบสวยสวยสวย
เออ
เออ แบบนี้ดีกว่า
เออ อันนี้ปุ่มนี่
มาของเราล่ะของเราล่ะเสียปัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราทดสอบก่อนนะ อันนี้แบบอีกแบบหนึ่งนี่ที่แบบพรึบพลับพรึบพลับ
อ่ะอ่ะกดหน่อยอ่ะกดปูกระพริบน่ะอยู่
เออ
เดี๋ยวไอ้นี่ติดไอ้นี่มันก็ไม่ติดโอ้พอปวดหัวปลั๊กไฟ
ก็บอกแล้วว่ามันรวมเห็นไหมนี่นี่ อันนี้กระพริบนี่นี่พรึบพลับพรึบพลับ
แสบตา มันกระพริบลูก
โอ้ลายตามากเลยมองไกลๆใกล้ๆ
หมุนไปสิหมุนวงไปไม่ให้สายมันตึงน่ะนะ
เออ
อืม
ย่าหมุนวงไปของเจ้าค่ะ
มันหลวมมันหลวม
ปลั๊กมันหลวมปลั๊กมันหลวม
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ไง อันนี้แบบกระพริบดิ
โอเค
โอ้โห
เอามายืนรวมถ่ายกูรูปรวมกันเร็ว
เอามาเอากล้องไว้ตรงนู้นตรงปูนู่น
ไปไปไปย้าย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 
กล้อง
นี่ไงนะ
เออไม่ต้อง
อืม อันนี้แบบกระพริบมันสามารถปรับได้
ว่ากระพริบนี่มันปวดหัวแล้วเนาะ
อืม
ไพลินไพลินว่าปวดหัวไหม
ปวดหัวเลยเหรอ อ้าวแมวเขาไปทำอะไรนะ
โอ้ย
เอ้ยจำปาก็มีส่วนร่วมด้วย
มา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 
จำปาออกมา
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ยจำปาเนี่ยมีส่วนร่วมตลอดเลยจำปาเนี่ย
มามาถ่ายรูปมาลูกถ่ายรูปเร็วมาเร็ว ไอรินมาอยู่ตรงกลางลูกไอริน
อืม
อ้าวกล้องเราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกลาง
นี่
เร็วมาอยู่ตรงกลางมันจะได้สวยลูก
ฮะ
นั่งกับแม่ดาก็ได้
อ่ะมามาอยู่ตรงนี้ลูกเออสวยสวยแล้วทำงี้ลูก
ทำตรงตรง
ได้เอาไปดูพรุ่งนี้เช้าไม่มีเลยตั้งกลางเนาะ
หนึ่งชั่วโมงเต็มพอดี
อ้าวเฮ้ยดูเมื่อกี้ยกจะดูยัง
ฮะดูแล้ว
บอก
พี่ต้องมาอยู่ทางนี้
อ่า
ฮะ
มันไม่เต็ม
ไม่พี่จะยืนอยู่ตรงนี้
ขยับมาขยับมามัน
อ้าว หนึ่งสองสาม
ขยับมาอัน
เย้
เยี่ยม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 อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นลูกเอ๊
เยี่ยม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  ยกมือ
Mini heart mini heart
เอา mini heart mini heart ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วย
เอ้ยอะไรนะที่เขาเรียกอะไร
ยิ้ม
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้สมสบาย
ดอกบัวบานเหรอ
บัวบานบัวบาน
บัวบาน
บัวบาน
เอาบัวตูมอ่ะ
พอหัวใจ
โอเคขอบคุณ
บัว
ดวง
ที่รับชม
ตูม
แก้ว
ครับคลิปนี้
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะไลน์นี้ก็ลงไลน์เลยนะคะ
ค่ะ
เราจะเปิดไว้แบบนี้เลยเหรอ
เอาก็เปิดไว้สิ
เปิดไปเลย เออ มันจะได้สวยเนาะ
อ้าวก็ค่อยอยู่ไหนเนี่ย
เก็บอุปกรณ์
สวยงามมากครับผม สวยงามสวยงาม